สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับน้ำพริกอองฟองชาแนลนะคะ กับงานฟาร์มหอยนะคะที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ จับหอยนะคะออกขายหมดฟาร์มแล้ว ช่วงนี้ทำอะไรกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ หลังจากที่พวกเรานะคะล้างพับพันกันเสร็จแล้ว เราก็จะมาลื้อนะคะทำการลื้อพับพันที่พังกันต่อค่ะ เศษของพับพันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดุมสีขาว แล้วก็แผ่นพับพันนะคะ ทุกคนสามารถที่จะนำไปขายต่อได้อีกค่ะ ก็เหมือนนะคะกับการที่เราขายของเก่าบ้านเรานั่นแหละค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยมีมูลค่ามากๆเลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็จะเรียงพับพันเป็นกองๆไว้แบบนี้ค่ะ งานที่ประเทศเกาหลีนะคะ ทุกคนก็จะมีช่วงหนักบ้างเบาบ้างนะคะ ส่วนตัวสำหรับงานที่ฟาร์มหอยเราชอบช่วงนี้ที่สุดค่ะทุกคนเป็นงานที่สบายๆค่ะ เรียงพับพันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บเม็ดกระดุมค่ะ เข้ากระสอบนะคะ เป็นถุงๆไว้ค่ะ จากนั้นเราก็ขนออกมาไว้ข้างนอกนะคะ ก็จะมีรถขายของเก่าแบบนี้เลยค่ะ ที่จะมารับซื้อพับพันโดยเฉพาะเลย มีมูลค่านะคะทุกคน หลังจากที่เราขายพับพันเก่าไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำพับพันใหม่กันค่ะ
일단 자, 각을 이거에서 안 되고
และนี่นะคะก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะเริ่มทำพับพันใหม่กันค่ะ จากนั้นก็มาเริ่มดูกันเลยค่ะ ว่าวิธีทำพับพันเขาทำกันยังไงนะคะ ในใจนี้นะคะก็แบบว่าอยากจะทำพับพันกันทั้งปีเลยค่ะ นั่งสบายๆนะคะทำไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นงานที่เบาที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วค่ะ กว่าจะเสร็จแต่ละอันนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 7-9 นาทีค่ะ และนี่นะคะก็เป็นพับพันที่เราทำเสร็จกันแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเรียงลงในบ่อที่เราเตรียมไว้ค่ะ บ่อไหนที่ว่างนะคะ ก็จะนำพับพันลงไปเรียงค่ะ
ว้าเชี่ยวเชี่ยว รถคันที่หนึ่ง รถคันที่สอง และรถคันที่สาม
จะเข็นนี้ไปไง
เดี๋ยวการเขียนไปเองไปเลย
ทำงานที่เกาหลีมีหนักบ้าง เบาบ้าง ที่เขาพูดกันว่าลำบากมากๆ นั่นเป็นเพราะว่าที่เขาเลือกทำงานที่มันลำบากแล้วก็ยากนะคะ ผลตอบแทนก็ย่อมสูงมากเช่นกัน อย่างกลุ่มคนที่เลือกไปเป็นอาราไบนะคะ ทุกคนทำงานรายวัน รับเงินรายวัน ค่าแรงต่อวันนะคะ ได้คนละ120,000หรืออาจมากกว่านี้ ขึ้นอยู่กับหน้างาน ตีเป็นเงินไทยนะคะ ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทค่ะ ส่วนงานง่ายงานสบายนะคะ ค่าแรงต่อวันก็จะ drop ลงมาหน่อย ความลำบากความยากของงานขึ้นอยู่กับค่าแรงที่เราเลือกนะคะ ที่จะได้รับและทำงานให้นายจ้างได้ค่ะ สิ้นสุดของการทำพับพันใหม่ของพวกเรากันแล้วนะคะ คลิปหน้าจะพาไปทำอะไรกันนั้น อย่าพลาดนะคะ ทุกคนกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ใจไลค์เลย